อันนี้ปลาพันธุ์อะไรอ่ะ พี่ใบดูปลาพันธุ์อะไร ฮะ บายบายดิบายบายดิบายบายดิบายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Water Under World พัทยา
ผิดผิดครับ under underwater ครับ
ที่ไหน Underwater World
พัทยาครับ ตอนนี้กำลังจะเข้า
อ้าวสวัสดีใหม่ เอาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
Under
Underwater World Pattaya ค่ะ
Water World Pattaya เรากำลังจะเข้าไปดูอุโมงค์ปลาใช่ไหมครับ
เมื่อวานกำลังจะเข้าไปดูปลานะคะ
อ่า
ปลาตัวใหญ่เยอะแยะเลยค่ะ ตามเรามาดูเลยค่ะ
มาเลยพี่ไม้พาดูเลย โอ้ กินไหมปลากินไหม เอาให้ปลากิน โอ้ยดูมีคนด้วยเนี่ย
ตัวนี้เขาทำอะไรอยู่อะ
อันนี้ปลาพันธุ์อะไรอ่ะ พี่ใบดูปลาพันธุ์อะไร ฮะ บายบายดิบายบายดิบายบายดิบายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ น้องปูพี่บายงงเลยปลาพันธุ์อะไรไม่รู้เนาะ ส่งจุ๊บได้ด้วย โอ้โห
แม่ไม่ใส่ผ้าใส่ ใส่ไหมไม่ใส่นะ
นี่อยู่บนเต็มเลย พี่ใบนี่ตัวลูก ยาวเลยยาวเลยน้องปู น้องปูอยู่หัวน่ะตัวใหญ่ พี่ใบ พี่ใบตัวเริ่มเลยนะ เอ้ยตัวใหญ่โอ้โห ใหญ่มานี้ด้วย เออตัวใหญ่มานี้ด้วย ตัวใหญ่เลยเฮ้ย
ตัวนั้นมันนอนตัวนั้นมันนอนเหรอ
มันนอน มันนอนพัก
ตัวนู้นนอนพักนะ พี่วายมาดูปลานอนเห็นไหม แม่แม่อุ้มไม่ดู ปลานอน ปลานอนปลานอน ปลานอนน้องโอ ปลานอน ปลาใหญ่
โอ้ อุ้ยกูกลัวไหม ตัวใหญ่มากเลย
ปลาตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลย
อุ้ยหางหาย
หางหางหายหางกุด
ดูหางหาย
หางกุด
หางกุด
ปลา ปี๊บปี๊บ
ปลาตัวนั้นไม่ยอมลอยเลย
มันนอน
พักก่อนเนอะต้องพูดตัวใหญ่มาอีกแล้ว อันนี้หางไม่กด หางไม่กด
นู่นนู่นนู่นมาฝั่งนี้แล้วเนี่ย โอ้กี่ตัวนับดิน้องภูกี่ตัวนับดิ หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โอ้